1991 นะครับ ครับ ไปต่อนะครับ งวดวันข้อมูลงวดวันที่ 16 เดือน 9 นะครับ เลขที่เอามาทำนะครับ ก็คือเลขที่ออก 812 ครับ เลขล่างออก 46 นะครับ ครับ เหมือนเดิมครับ บวก 4 คงที่นะครับ 6 บวก 4 เท่ากับ 0 นะครับ 0 บวก 1 ก็เป็น 1 นะครับ ได้ตัวเด่น 0 กับ 1 นะครับ ครับ เอามาไว้เลยนะครับ 0 แล้วก็ 1 นะครับ ครับ ทีนี้หาแต้มรวมนะครับ แต้มรวมก็คือครับ 4 กับ 6 ครับ เท่ากับ 0 นะครับ 0 บวก 6 คงที่นะครับ 6 คงที่นะครับ แล้วก็บวกด้วยหน่วยล่างนะครับ ก็คือเลข 6 ครับนรอนะครับ หน่วยล่างครับ แล้วก็บวกด้วย0นะครับ 0 ตัวนี้ก็แบบเหมือนเดิมครับ มาจากตัวนี้นะครับ ครับ เท่ากับนะครับ 6 0 บวก 6 บวก 6 บวก 0 นะครับ ก็เท่ากับ 12 นะครับ ก็คือแต้มเท่ากับ 2 นะครับ 2 ครับ ก็คือแต้มรวมนะครับ แต้มรวมก็จะเป็นเท่ากับ 2 3 4 แล้วก็ 5 นะครับ ครับเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ 0 จับคู่กับอะไรถึงจะได้ 2 นะครับ ก็คือ 02 นะครับ อันนี้ 02 03 แล้วก็ 04 แล้วก็ 05 นะครับ ครับ 1 อะไรเท่ากับ 2 นะครับ ก็ 11 นะครับ 12 13 แล้วก็ 14 นะครับ ครับ งวดวันที่ 1 เดือน 10 นะครับ เลขที่ออกนะครับ 1 เดือน 10 เลขที่ออก 202 นะครับ 202 เลขล่างออก 66 นะครับ ครับ ครับ เลขที่มาก็คือ 02 นะครับ เข้าบนนะครับงวดนี้ครับ ไปต่ออีกสูตรงวดที่จะถึงนะครับ ก็คือหาข้อหาของงวดวันที่ 1 เดือน 11 นะครับ ครับ ก็เอาข้อมูลของวันที่ 16 เดือน 10 นะครับ มาทำเลขที่ออกก็คือ 446 ล่าง 44 นะครับ ครับ หาแต้ม บวก4คงที่นะครับ ครับเท่ากับ8แล้วก็9นะครับ ก็ออกมาเลยนะครับ เลขเด่นนะครับก็คือ โทษครับ เลขเด่นก็คือ <laughs> 8แล้วก็9นะครับ ครับส่วนแต้มรวมที่ได้นะครับก็คือ ผลรวมของ4กับ4เท่ากับ8นะครับ บวกด้วย6คงที่นะครับ6คงที่บวกด้วย4นะครับ หน่วยล่าง ครับแล้วก็บวกด้วย8นะครับ ครับคือตัวนี้นะครับ ครับ8บวก6เท่ากับ14นะครับ14เป็น18นะครับ18เป็น26นะครับ26ก็แสดงว่าเท่ากับ6นะครับ ครับแต้มรวมนะครับ แต้มรวมเท่ากับนะครับ6 7 8แล้วก็9นะครับสำหรับงวด ที่จะถึงนี่นะครับ8อะไรได้เท่ากับ6นะครับก็จะได้เป็น 88นะครับ แล้วก็89 80แล้วก็81นะครับ แล้ว9 9อะไรเท่ากับ6นะครับก็จะเป็น97ครับผมแล้วก็98 99แล้วก็90นะครับ ครับอันนี้คือ เลขที่ได้นะครับผม งวดวันที่1เดือน11นะครับแต่ก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะมาตัวไหนต้องรอลุ้นกันนะครับ อันนี้เป็นเพียงแนวทางนะครับผม เพื่อนๆถูกใจก็จัดขัดใจก็ผ่านนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าชอบก็กดติดตามไว้นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ แค่นี้ครับสวัสดี